ลมนรกแตกครับผม เอาตัวหน่อยมาเล่นครับ น้อยนาเราครับมือแรงเจอกันครับผม ไปยังมามีตติ้งน้ำกันนะครับหน่อยๆนะครับผมเหรียญมวนๆมึงล่มหรอครับ โอ้ยปีกเด็บเป็นเด็บ <laughs> ครับมากับเนวิเกเตอร์ <laughs> สั้นดีหลีครับ หนึ่งร้อยเก้าเซนติเมตรโอ้ยปีกเดียบเลย เบิ่งลมครับ แห้งบ่คอยคอยบ่แห้ง การล้านครับผมสู่เต็มร้อย ปล่อยเสืออีกว่าเนาะ นี่ครับ โอ้ยลม มันซ่อนลมครับ เอาครับผม สู่เบิ้ง ฮ่าบ่มีลง โอ้ปวดแขนแล้วครับผมเอาครับผม ซักเบาๆครับมื้อนี้ ยังบ่เจ็บกิ่งตัวน้อยๆ รับของแท้ <laughs> สามครับ